สวัสดีครับ มวยไทยคำปอยร้อยเรื่อง อี พี ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คลิปนี้พบกับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ป.ต.ท. เพชรรุ่งเรือง ปะทะกับดีมิทรี มอร์ดีวินอฟ หมีขาวจอมตะบัน นักชกชาวรัสเซีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือ สองพันสิบหก ในศึก THAI FIGHT Proud to be Thai หรือไทยไฟท์ภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย ที่เซ็นทรัลบางใหญ่นนทบุรี กติกามวยไทยแบบสวมนวมในพิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม กำหนด สาม ยกยกละ สาม นาที พักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อืมมาแล้ว เป็นยังไง โอ้โห รูดสร้อยรูดแหวนขึ้นสู่เวที นี่ก็คือ ป.ต.ท. นั่นเอง อามาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยสักนิดหนึ่ง ดีมิทรี มอร์ดิวินอฟ นักชกชาวรัสเซีย หมีขาวจอมตะบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี น้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เฉพาะชกมวยไทยมา สามสิบหก ครั้ง แต่ก็ไม่ธรรมดา มวยสมัครเล่นอีก แปดสิบ กว่าครั้ง โอ้โห ฉลามร้ายแห่งเมืองชลของเราเป็นยังไง ป.ต.ท. เพชรรุ่งเรืองอายุตอนนั้น สิบเก้า ปี น้ำหนักก็ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเท่ากัน ส่วนสูงก็ยัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเท่ากัน ชกมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งชนะ เก้าสิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ ยี่สิบเก้า นั่นก็คือประวัติของ ป.ต.ท. แต่ก็ไม่ธรรมดา เป็นแชมป์มวยรอบอีซูซุครับ ครั้งที่ ยี่สิบหก แชมเปี้ยนไทยไฟท์ สองพันสิบหก อีก แชมเปี้ยนอีซูซุครับ ซูเปอร์ไฟท์ สองพันสิบหก นี่ยังไม่พอถ้ามานับถึง สองพันสิบเจ็ด นั้นก็มีแชมเปี้ยน มวยไทยคาดเชือกอีกต่างหาก ก็ไม่ธรรมดานะตอนโน้นนะ เออขุนเขา อาร์ พี จี เก่านี่เอง อ่ะอาจารย์ถาวรเอียงอุบลกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียว เรียกนักมวยทั้งคู่มาตกลงกติกาโน่นนี่นั่น ว่ากันไป เป็นคนชลบุรีครับทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจากสารดี ประเพณีวิ่งควาย นั่นก็คือ คำขวัญของจังหวัดชลบุรี เอาละยกแรกแหกหมานกางเกงดำครับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ปตท.เพชรรุ่งเรืองณตอนนู้นนะเปลี่ยนค่ายมาหลายค่ายสีเสื้อมาหลายสีโอ้ส่วนสูงนี่โอ้ไอ้อะเอาอะ <laughs> เออไม่น่าเชื่อว่าส่วนสูงเท่ากันร้อย เท่าไหร่เจ็ดสิบแปด ก็สิน้ำหนักเท่ากันอ่าส่วนความหล่อนี่ก็วัดดูเองก็แล้วกันแต่ทรงผมนี่สิแม่ มีหางกระรอกหรือหางแมวอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> เป็นยังไงขยับก็หาปักเข้าไปบ้องหู หักเหลี่ยมโดนเข่าอีกทีหนึ่งปตท.ดีมิทรี อ่ากางเกงขาว อ่าปตท.นี่ก็กางเกงดำมุมดำนั่นเองครับอาจารย์ถาวรอย่าบังนะ <laughs> เอายังไง ขยับเข้าหาไปก่อนขู่ไว้ก่อนหน้ามีดักศอกอีกตั้งหาก แล้วยังไง ยังยังอาจารย์ก็สับมือชกต่อเดินก็หา แม่วัยกำลังห้าวเลยสิบเก้าปีนี่นะ อีกคนหนึ่งยี่สิบเก้าห่างกันหน่อสิบปีครับอืม เอาขยับหาก่อนซ้ายขวาโอ้โหขุดศอกดอกนี้เออ เป็นยังไง อืมยังยังยัง ยังไม่ได้จังหวะอืม ป๊อกเข้าบังหูปตทขยับก็หาซ้ายขวาก็เตะล่างตัดนี่ก็ถีบซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ขยับหาโอ้โหโดนหมัดฮุกขวาเข้าไป บ้องหู ที่หูเต้นระบำไปที่หนึ่งเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งปตทหักเหลี่ยมโอ้โหเตะตามน้ำดอกนี้ไม่โดนกรรมการบอกว่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่างจังสิอย่าเอาอย่าเอา อย่าเอาไปเฮ็ดว่าสั้นเอาขยับเข้าหา ล้มลึกอย่าซ้ำอย่าซ้ำน้ำใจนักกีฬาอาจารย์ถาวรเตือนแล้ว อืมมันไม่สวยว่าอย่างนั้นขยับเข้าหาแม่คู่นี้ไม่ไม่มีคาดเชือกนะ อ่าแล้วก็จะมีในรายการเดียวอย่าง ไซโยกโอ้โดนอะไร โดนอะไรมองไม่เห็นมองไม่ทันเอาโดนเข่าสิครับท่านอืม นี่เข่าโดนนับอืม เข่านี่โดนนับไปก่อน ล้มลงป่องงองเลยเมื่อกี้นี่โอ้ยทะยานมาจากชลบุรีเออปักปักเข้าไปจะมาเซ็นทรัลเซ็นทรัลเอ้ยนนทบุรีเลยเหรอ เออเป็นยังไง ยังไม่พออุ้ยนี่ดอกนี้ไปไหนไปไหนขู่ไว้ก่อนอุ้ยบุกแหลกแกกสะบัดเข่าศอกว่ายังไงทะโยนทะยานมาใส่ เฮ้ยหมดยก นั่นแน่ แปลงร่างซะแล้ว เอาภาพ replay กันให้น้ำให้เนื้อไม่ต้อง เอา replay มาดูดีกว่า นี่ดอกเดียว จุกเข้าไป จุกเข้าไปขี้หักในแล้ว โอ้โห หนุมาน หนุมานถวายแหวนเหรอ หรืออะไรยังไง โอ้โห bird's eye view อีกแล้วครับท่าน มุมสูงดูกันไปยกที่สองสับมือชกยกที่สองปักเข้าไปจะไปไหน จะไปไหนไม่ยอมเหมือนกัน สาวหมัดใส่ซ้ายขวาซ้ายขวาเดมิทรี หักโอ้ล้มลงปองงนี่คือเหลี่ยมมวยไทยครับ เชิงเหนือชั้น สำหรับปตท.เป็นยังไงขยับเข้าหาฉลามร้ายอ้าวยังไม่ได้เลือดก็หาเลือดดีก่อน ไปทีสกัดไว้ก่อน ปักเข้าไปศอกงัดทั้งงัดเข้ามาเอาที่โอ้โหดอกนี้ แม่อาวุธมวยไทยนี่เหลือหลาย ศอกนี่มีกี่แบบครับท่านผู้ชม ยังไง ศอกนี่มีกี่แบบ อ่าศอกก็มีหกแบบมีแบบไหนเอาสิเอาสิศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนี่เป็นแม่ไม้แล้วลูกไม้มันก็ยังมี ไม่ว่าจะเป็นศอกคู่ศอกขับศอกตีนำโอ้โหเข่าดอกนี้ศอกท้องศอกปั๊มหมอแทกเหงือกอย่างนี้โอ้โหเกือบหลุดไป ศอกสักพวงมาลัยศอกฮิรันม้วนแผ่นดินอย่างเงี้ยเอาสิเสียบไหมศอกเข่า โอ้โห คำปอยพูดอะไรก็ไม่รู้พูดเรื่องศอกครับเมื่อกี้นี่ป้าเข้าไป อืมพอผมจั่วหัวไว้แล้วนี่ เข่านับศอกน็อกนี่เป็นยังไงนี่ ยังไงก็ยังต้องมาพูดกัน พูดถึงเรื่องเข่าก็มีอยู่ห้าแบบเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่า โยนเข่าลอยนี่เอายังไงอืม ปั๊บเราได้นับได้นับไปแล้วเข่า ยังไงจะไปไหนโดนอะไรเนี่ยอย่าซ้ำโอ้โห อาจารย์ถาวรต้องเตือนกันแล้วนะ ไม่งามครับไม่งามถ้าซ้ำอย่างนี้โอ้ยโดน โน้โดนกล่องดวงใจมีภาพรีเพลย์ให้ดูไหม อาจารย์เจรศักดิ์ปุภาชาติขึ้นมาดูอาการนักชกสักนิดหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ขอเวลานอกครับขอเวลานอกปกติก็ต้องให้เวลานอกสำหรับนักกีฬาห้านาทีว่ากันไป ปฐมพยาบาลเบื้องต้นจับหำไปที่หนึ่งก็จับยังอยู่ อืม เอารีเพลย์ให้ดูสิใช่หรือเปล่าโอ้ย เต็มเต็มครับพี่น้อง ของสงวนต้องหากินกันอีกนานแน่ ดอกนี้ไม่น่าเลยนะเมื่อกี้ก็ เตะตามน้ำไปทีหนึ่งมาซ้ำเติมอีกเอาขอโทษขออภัยเออทีหลังก็อย่าทำอย่างนี้อีกนะจำไว้ มันบ่งาม ชกอืมปากเข้าไปปากเข้าไปด้วยเลือดของเด็กนะฮะสิบเก้าปีครับ มีลูกอะไรก็จะตามไปก่อนแหละโอ้ยอืม ยกที่สองอยู่ เป็นยังไง ปากเข้าไปผลักไปหนึ่งโอ้นี่เขาโยนมาจากไหนนี่เหาะเหินเดินอากาศมาเดี๋ยวขุดศอกขุดศอกโอ้ย ต้องนับกันอีกทีหนึ่งเนี่ยได้สองนับแล้วนี่ เขาก็นับศอกก็นับอืมอะไรกันนักกันหนานี่โอ้ยหายใจทางเหงือกแล้ว <laughs> เอาต่อได้ปากเข้าไปยังไงจะไปไหนโว้ยหมดยก <laughs> คุณพระระฆังช่วย เออนี่เขาเรียกว่าคุณพระระฆังช่วยตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องเอามีรีเพลย์ให้ดูดูสิ <laughs> มีดีให้ดู ดูดูให้ดี ปักเข้าไปง่อนต่อง่อนต่อโอ้ยน้ำกระเด็นเลยอ่ะ ปักเข้าไปศอกขุดเข้าไปอีกยังไงยังไงโอ้ยหนอ เออเออเอาเอาเข้าไป มีศอกอะไรมั่งเนี่ย เหนื่อยแทน โอ้ย ชาวต่างชาติเนี่ยเลยหัว หัวหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ <laughs> อ่ะ ยกที่สามโปรดทางตาดูให้ดีมีดีให้ดูโอ้โหหิรัญบุญแผ่นดินยังยัง อุ้ยหักหักไหมหักเหลี่ยมไหมปักเข้าไป ล้มลงปองงองดูสิครับผมจั่วหัวไว้ว่ายังไง เข่านับศอกน็อกนี่มันยังไงมีดอกนี้ไปแล้วกรรมการยุติการชกครับ โอ้ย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 อาจารย์ถาวรบอกว่าพ่อเราละซ้ำนี่กับพ่อเราละเจ็บ หนักก็นี่เด็กกันอยู่โดน <laughs> โอ้โห แล้วอาจารย์จิรศักดิ์บุปผาชาติก็มาทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเคย อ่ะประกาศสี่ทิศไปเลยนี่ศอกนี้ศอกนี้ อืม อย่าอมอย่าดมอย่ามอง มาช่วยกันบรรเทากันนิดหนึ่งโอ้ทรงผมนี่คาใจนี่นี่ดอกไหนปักโอ้โห ปากครึ่งจมูกครึ่งหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ อืมยืนไม่อยู่อาการเนี่ยเสียทรงการทรงตัวเลยอ่ะ เนาะ นี่หางกระรอกฉันปักเข้าไป โอ้ยเหยียดทิ้งนิ่ง เป็นหน้าที่คุณเดียวคุณเป๊กเชิญครับ
ประกาศแล้วนะครับ The winner is ปตท from Thailand. ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ